ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster อมตีนตอนพิเศษตอนที่ สิบห้า วันนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักกับกองลูกเสือแห่ง Scarlet Forest Plum Peach Musharp Eye กอกี้กอก แบงการ์ด แบร์เบลลี่ ทรัมเพต มาสแตงเลอร์ ไอแจ็ค ทัง ไฟไฟ ชอมเบอร์ ซัสเฟล ร็อกกี้ สนิฟเลอร์ อิลูซิวี กลัด กรูมัช โรฟ และนี่ก็คือวุดวุดครับผม วันที่อากาศสดใสเป็นใจให้ออกสำรวจ พื้นป่าสีเลือด หรือ Scarlet Forest ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งมีชีวิต ตื่นตะลึงกับต้นไม้น้อยใหญ่ที่ตระหง่าน กลับมีแก๊งลูกเสือ ผู้ปกครองดินแดนป่าแห่งนี้ ให้สงบสุข อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ ภายใต้ซากอารยธรรมปรักหักพังแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนอันเงียบสงบของพวกมัน นั่นก็คือ วุดวุด เมื่อแรกเห็นวุดวุดมีรูปลักษณ์ที่น่าเอ็นดู พวกมันมีขนาดเล็ก ขนปุกปุยสีน้ำตาล และดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความคล่องแคล่วของนาก กับความน่ารักของแบนเจอร์ มีมือที่แข็งแกร่งคล้ายหมี สำหรับใช้เครื่องมือ และฟันเขี้ยวสองซี่ที่ยื่นออกมาจากขากรรไกรบน วุดวุดดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการคุ้ยเขี่ยหาอาหารในป่า แม้แต่เสื้อผ้าของพวกมันก็ว่ากันว่าทำมาจากสิ่งของที่พวกมันหาเจอนั่นแหละครับผม นักชีววิทยาได้จัดพวกมันอยู่ในกลุ่มของไลเนียน ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์ ที่มีสติปัญญาและรูปร่างคล้ายมนุษย์ ที่ซ่อนวุดวุด ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พักพิง แต่เป็นชุมชนขนาดย่อมที่มีโครงสร้างคล้ายโคโลนี แสดงถึงความตั้งใจในการหลีกเร้นและสร้างความปลอดภัยสำหรับเผ่าพันธุ์เล็กๆ ภายในที่ซ่อนแห่งนี้ เราพบว่าวุดวุดใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีระบบ พวกมันแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน บางตัวทำงาน บางตัวดูแลพื้นที่ บางตัวดูเหมือนจะมีสถานะพิเศษในหมู่ของพวกมัน แม้จะมีวุดวุดอยู่มากมาย แต่มีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่มีชื่อเป็นของตนเอง และพวกที่มีชื่อนั้นมักสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ แม้จะไม่คล่องแคล่วนักก็ตามที สะท้อนให้เห็นถึงความคุ้นเคยกับมนุษย์ที่มีมาอย่างยาวนานครับผม พลัมพีช หัวหน้าหมู่ลูกเสือวุดวุด ผู้เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและชื่นชอบสีชมพูอ่อนแบบลูกพลัมที่สุกกลางฤดู พลัมพีชหลงไหลในขนสีชมพูของคองกาลาล่าเป็นอย่างมาก ถึงกับนอนทับกองขนอย่างมีความสุข พลัมพีชเป็นผู้สื่อสารกับมนุษย์ได้คล่องแคล่วที่สุดในกลุ่ม มักรับหน้าที่เจรจากับเหล่าฮันเตอร์และชาวเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าผ่านทาง หรือขอความช่วยเหลือต่างๆ มาสแตงเลอร์ สมาชิกลูกเสือหมู่จัดหาอาหาร เพื่อนรักนักตกปลาของคันย่า พวกเขาสนิทสนมกันมาก และมักตกปลาอยู่ด้วยกันเสมอ มีนิสัยขี้กลัว น่ารัก และพูดภาษามนุษย์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นัก ครั้งหนึ่ง มาสแตงเลอร์ เคยเจอมิสซิเนะเข้าอย่างจัง ถึงกลับทำอะไรไม่ถูกเลยล่ะครับผม มูชาร์ปอาย และกอดี้กอก ลูกเสือหมู่จัดทรัพยากร พวกมันมีหน้าที่แลกเปลี่ยนสิ่งของกับเหรียญไวเวิร์นโบราณ ทำการแลกเปลี่ยนสมบัติล้ำค่าต่างๆ กับสิ่งของที่มีประโยชน์ เช่น เมล็ดพืช ชิ้นส่วนของสัตว์ร้าย และแม้แต่วัตถุดิบหายากบางชิ้น ซัสฟิล ลูกเสือหมู่ลาดตระเวน มักให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางนิเวศวิทยา กับเหล่าวุดวุดในหมู่เสมอ เป็นเหมือนนักวิจัยประจำกลุ่ม และมักก่อเรื่องอยู่บ่อยๆครับผม ไอแจ็ค และทั้งลูกเสือหมู่หาของเก่า สิ่งของที่หล่นหายในแม่น้ำ มักไปรวมกันที่ปลายน้ำเสมอ แว่นตาของอัลมาก็เช่นกัน จนไอแจ็คไปพบเข้า ดังนั้นผมและอัลมาต้องไปตามหาว่าเขาชื่ออะไร และนำน้ำผึ้งไปไถ่แว่นตากลับคืนมา เล่นเอาซะเหนื่อยเลยครับผม ในทุกๆค่ำคืนแห่งความอุดมสมบูรณ์ เหล่าวุดวุดต่างพากันขึ้นมาบนดาดฟ้าของที่ซ่อนพวกมัน เพื่อจัดงานหมู่ลูกเสือรอบกองไฟ รวมตัวกันเพื่อสนุกสนาน กับอาหารการกินต่างๆ เต้นรำและพูดคุยกัน อาหารจานโปรดของเหล่าวุดวุดคือปลาและเห็ดต่างๆ และการห่ออาหารด้วยใบไม้คล้ายห่อหมกปลาสูตรวุดวุด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจรู้จักการแปรรูปอาหาร เทศกาลนี้มีลูกเสือหมู่ห้องเครื่องอย่างชอมเบอร์ เป็นฝ่ายจัดการและดูแลอาหาร ชอมเบอร์มีลูกน้องคนสนิท เขามัก standby อยู่ชั้นบนเสมอ เพื่อเป็นหน่วยคอยจุดกองไฟในคืนปาร์ตี้ ซึ่งบ่งชี้ถึงการมีวัฒนธรรมในหมู่ชุมชน มีการเลือกเวลาที่จะจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันทางสังคม และประเพณีที่พวกมันสร้างขึ้นมาครับผม และเมื่อถึงเวลารุ่งเช้า พวกมันก็ต่างแยกย้ายกันออกไปทำหน้าที่ของตน แต่ทว่าเช้าที่สดใสนั้น และเหล่าบรรดาวุดวุดที่เราได้พบเจอ กลับมีตัวหนึ่งที่ปลีกวิเวกออกไปอย่างโดดเดี่ยว ใช้ชีวิตตามลำพัง ในดินแดนอันเยือกเย็นที่ไอชาร์ดคลิฟ เขาอาศัยอยู่ในถ้ำเล็กๆส่วนตัวที่มีข้าวของเครื่องใช้ดำรงชีพอย่างครบมือ นั่นก็คือ Rove Rove เขาได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้มีปรัชญา และเปรียบเสมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วย เอวิช Unit Rove มีลักษณะเป็นวุดวุดพเนจร มักสวมหมวกทรงสูงและติดเข็มกลัดรูปทรงคล้ายมังกร Rove นั้นเป็นผู้มีความรู้และประสบการณ์ ในการเดินทาง และการเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย Rove จะพูดจาฉะฉานกว่าวุดวุดตัวอื่นเป็นอย่างมาก มากเสียจนในทุกประโยคเหมือนบทกวี ผมเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่า ความเข้าใจในภาษามนุษย์ที่ซับซ้อน เช่นบทกวีนี้ อดีตของ Rove นั้นเป็นมายังไงครับผม แต่ความแตกต่างในรูปแบบของการสื่อสาร อาจสะท้อนถึงบทบาทที่ต่างออกไป หรือนี่จะเป็นวิวัฒนาการของวุดวุดที่เป็นปัจเจกมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยการอยู่ร่วมกันเป็นฝูง และมีวุดวุดผู้นำในป่า Rove มักดำรงชีพอยู่ที่ไอชาร์ดคลิฟด้วยการกินอาหารเป็นปลาซะส่วนใหญ่ และมักตกของมีค่าได้อยู่เรื่อยๆ Rove มีการถนอมอาหารโดยการทำปลาตากแห้ง เก็บไว้กินในช่วงฤดูต่างๆ และที่แน่ๆ Rove รักการอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก หรือนี่อาจเป็นหนึ่งในบทกวี เชิงปรัชญาที่เขาสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนก็ได้ครับผม และนี่ก็คือวุดวุดปีศาจน้อยน่ารัก กองลูกเสือนักเก็บค่าผ่านทางแห่ง Scarlet Forest เขาอยากให้ผู้มาเยือนเคารพป่าของเขา ที่สามัคคี และเต็มใจที่จะปกป้องอาณาเขตของตนอย่างขันแข็ง พวกเขามีความสุขกับอะไรง่ายๆ ในสิ่งที่ตนเองมีเสมอ แล้วพบกันใหม่กับมอนสเตอร์อมตีนตอนต่อไป จะเป็นตัวอะไร สวัสดีครับผม
It's all good in the woods. It's all breeze in the trees. The whole world Crazy, but it ain't here, baby. Just us and the birds and the bees. It's all fine in the pines where the moon shines like it should. It's all gravy with you, baby, yeah, every single day. It's all good in the woods. It's all good, all good in the woods. It's all good in the woods. It's all good, all good in the woods. It's all good.